ไฟสอบลงอีกทีครับผมพยายามจะถอยครับแอโรยัดจะจ่อครับเออร์สไปแล้วก็ดูดมานา หมดเรียบร้อยครับมาสล็อตตายผมเฟิร์สบายของแจ็คกี้อะ
First blood! <laughs> This is why I came to the surface.
สตันย้ำต่อครับดีเจครับแบบไม่ได้เดินก็คูคู่ครับ แล้วก็คงกระโจกตีผ่านเข้าไปครับเรียบร้อยฮะคูคู่ตายครับผม ดีคอยล็อกเต็มเต็มครับผมซุปโป่งนะตรงนี้ฮะทางฝั่งตัวของมิลาน่ามิลาน่าตายครับเซฟเฟอร์ผม เอาแล้วสกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับเงินของฟานาติกนำอยู่ หนึ่ง เค ครับ เรดคิงครับผมขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ส่วนนากาก็ speed farm ตามอยู่ฮะ ได้มาเป็นด้าน Arcane Boots ครับผมอินิกมา เป็นซอยออกไม้ถึงด้านโอของฝั่งมูลเรียบร้อยหมดสกอร์เป็นสองต่อสองครับ เอ็กเปิดไปเอิร์ธสไปเปิดมาทางฝั่งนี้แจ๊บเดินไม่ออกเจอสมมติบอลยิงเดินไปครับเรียบร้อยฮะ ฝั่งตัวของเรเวนก็จัดการเซฟเฟอร์ไปครับด้านล่างตี tower ด้านล่างต่อฮะเรดคิง ของมันมีราคาที่ต้องจ่าย stun ไปครับไฟบลัสแล้วก็ตอนนี้คอยครับผม stun ลงต่ออีกทีครับ ไปเรื่อยๆครับผมแล้วจับล็อกมาไฟมารอผมเรียบร้อยครับถึงด้านของฝั่งคูคู่ฮะ บอกเลยว่าของมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ แล้วเมื่อกี้แบ็คโฮไปแวบหนึ่งนะทางฝั่งแจ๊บครับผมโดน disable ด้านนี้ยังไงครับ stun เป็นไฟบลัสลงครับผมแล้วก็ซาซอมยอนลงย้ำต่อ เดี๋ยวมันเทเลอร์ไปผมข่าวถอยออกมาก่อนนะครับทางด้านของฝั่งแจ๊บจัดการคู่คู่สวอปดึงครับมาสล็อตออกข้างๆครับแล้วก็ stun จะลงต่อที่เรเวนเรเวนตายฮะ และยังไงครับเรเวนมานาไม่พอผมที่ไม่มีตายเกิดครับอิลูซิออฟปาดไปหลังครับเซฟเฟอร์กระโดดถอยไปก่อนอีกไหนคุยมาเดือดใส่ทางด้านเซฟเฟอร์แล้วก็ยิงกดอีกหนึ่งทีก็หมุน สกอร์เป็นเจ็ดต่อห้าครับ เป็นสามพันครับเรดคิงครับเล่งเอาเรเดียน แล้วเรกย้ำกันต่ออีกทีล็อกไปสองครับแล้วก็ฟิงเกอร์สวนมาที่นั่นโอเกอร์โอเกอร์ตายผมแอโร่ครับ ผ่านหน้ากันไปผมยังไงต่อครับแต่ก็ไม่โดนใครครับเรเวน เดินเข้ามาเจอนั่นไวบอลแล้วกว่าจะไล่ฆ่าได้ หยอดไฟซ้อมไปหนึ่งทีครับหันมาเอิร์ธสไพรส์ผม ถึงออฟมาริครับง้างไม่ถึงครับมาสลอดครับระยะไม่ได้ครับ โอ้โหกว่าจะตามไลออนได้และไลออนบูทเขียวแอคทิเวตมาฮะ บิงมาซันเมฟริกครับผมเนี่ยแจ๊บ แจ๊บผมคอยบอดี้บล็อกไปครับให้ทางฝั่งตัวของเรดคิงครับเก็บเงินไปได้ฮะ ด้านบนนี้บวกเขากันไปหมดสตันครับเป็นไฟฟ้าครับไฟมารอหยุดไว้ก่อนฮะและแบ็คโครวบดึงด้านเวนฟูไว้เขาแอโร่ครับยัดมาจากด้านหลังครับแจมเสียด้านของแบ็คโคไปอย่างรวดเร็วฮะมาสล็อตก็ตายผมแล้วนี่เรเว่นครับโดนกระหน่ำเข้าไปฮะ ด้านนี้ครับเบรกลิงย้ำต่อครับสวอปเข้าไปในทางกลางโดครับของทางฝั่งนี้ครับและมีการโฉบมาจัดการเซฟเฟอร์ไปตัดได้ดีครับตัวของปูนไหวมอนเฮกไปแล้วก็ถอยเวนฟูยิงมาแบบไม่หยุดครับผมแล้วก็ลดกรอบไปทุบคริติคอลไปเนี่ยครับตีสู้นะแจ็คกี้แจ็คกี้โดนเรเดียนเผาต้องกดทางด้านโดของฝั่งหลับนะฮะแล้วก็วาร์ปหนีกลับไปก่อนฮะไม่ไหวครับ ด้านนี้ก็ประคองลากปอมครับผมเพื่อที่จะแบบรอลุยต่อครับ ฝั่งนั้นเวนฟูฮะ
Here at Radiant's top tower.
ตามติดกันไว้สโมกมาเอ้าเจอแล้วครับพีเตอร์เมลิกจับล็อกต่อฮะสโมกแก๊กมาอีกครับผมละลายครับบีนมาสเตอร์ฮะ ด้านโดของเซฟเฟอร์ก็พยายามถอยหรือเปล่าเลยฮะซื้อไอเทมมาเป็นตัวของฝั่งสวีดิเซลฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about
กระโดด ออกครับผมและออสวอร์ดมองเห็นก็กระโดดไปเลยครับมูนไลท์ชาโดว์ส่วนมูนก็ตัดไว้หมดครับด้านนี้ดีมคอยล็อกค่า โดนมาครับสามโดดเลยครับผมไปเจอวอร์ดหมดเลยครับตอนนี้คุยยังอีกไนท์มาดื่นครับ
Radiant's bottom tower is
แล้วก็รอเข้าไปยิงกดเน้นๆมาเพราะดับเบิลเมจครับปล่อยเมาส์เลยแล้วกันเซฟเฟอร์ตายครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
double kill นั่นมูนนะ unstoppable ครับไล่ pick off รัวๆ
He's wrong.
ไม่รู้ว่าจะได้ปิด map หรือเปล่าครับใน phase ต่อไปครับของด้านทีมฟานาติกฮะ
Dire
วิ่งมาจากวันนี้ครับผมแบล็คโฮจับรวบไปครับและแอโร่มาทางด้านเรดคิงโดนครับผมแบล็คโฮทำงานอย่างต่อเนี่ยครับไพมารอหยุดไว้จะหนีหนีไม่พอนะผมเจอมาสล็อตล็อกขาไว้ก่อนครับฟิงเกิลได้ฉีดส่วนเข้ามาเซนดีเจดีเจตายครับผมด้านนี้นากาจับรวบถึงเข้ามาตีครับผมใส่ครับเซนแจ๊บคืนไปเหมือนกันและนี่เดียก็ฉีดยิงย้ำต่อเซฟเฟอร์ตายนากาไหวหรือเปล่าหลับคูดาวยังอยู่เวทคริงครับไล่ตามต่อครับแยกล่างลงไปเจอแอททอสจับล็อกอีกทีครับตีคริติคอลฮะแจ็คกี้ไม่รอดครับวิกเกนซิกของนั่นหมู่นะ ตัดยัดลงไปผมล็อกขาย้ำต่อใส่ไลออนไลออนไม่ได้เดินครับผมเจอคูณสามเข้าไปครับเรียบร้อยดีมคอยจับล็อกต่อที่นากานากาจะหลับ นากาจะหลับหรือโดนหลับก่อนสวอปเบรกเล่งไปเรเว่นเดิมเดินเข้าใส่ครับผม จะตายเกิดหรือเปล่าโดนยิงครับผมตายเกิดหนึ่งกันไว้แมวเหล็กยัดลงย้ำต่อครับตามด้วยแอดทอยผมโดดออกไม่ได้ผมเรียบร้อยไหมฮะ มิราน่าบอกเลย double kill นั่นเรเว่นครับและเรเว่นเข้าตีโรชานต่อเลยหรือเปล่าฮะ กูดาวเตะกันสี่สิบวิเท่านั้นครับเรนคอนเนชั่นนะ เอามากลางดงอีกครับเรดคิงครับตายเกิดนะมีอาจิตอยู่ด้วยครับผมซ้อนอีกหนึ่งเซฟ โดนไล่ดูดมานะผมแล้วก็โดนล็อกขายังต่อแล้วเอ็นสแนของด้านนากาฮะแต่เดินเวนฟูผมจะตายบอกเวนฟูเรียบร้อยผมแต่ก็ยังลุยต่อได้ว่าจะสวอปใครดีครับโดนเซเลนเยี่ยมก่อนนะเวนฟู เอาแล้วทาวเวอร์เทียร์สามแตกครับผมฝั่งฟานาติกถอยรีกู้กลับไปฮะด้านเวคิงยังไม่เสียนั่นเอเจสฮะ รอคูดาวของเรนคาเนชั่นกันใหม่ครับ แล้วก็เฮกเปิดไปครับผมเฟซเลยที่ต่อฟิงเกอร์ชีครับเซนันปักเจอเชนซีซีไม่รอดครับ บูนครับผมคืนกำไรให้นาทีวันอีกแล้วฮะ อ่ะนอนไป แปดสิบ วินาทีเลยครับ โรชานอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับอัปเดตเวลาเกิดฮะ ทางด้านโนเอ็นฟูอัพทาเลนมาเป็น damage ของเมจิกมิสไซล์ผม stun แรงจัดนะฮะไม่ได้เพิ่มมาเป็น cast range ครับ พอเป็นสายบูนี่ก็ต้อง เน้นไปทาง damage นะฮะ มูลชาโดวะ เดี๋ยวเขาตีโรชานต่อครับทางด้านทีมฟนาติกก็ตีไปได้นิดหน่อยฮะ ฝั่งนี้มูลไลชาโดอบล้อมมาเคลียร์เซนองเซนที่ไปก่อนเรเวนเดินเข้าใส่ดีมคอยล็อกมาไม่ทันครับ และคู่คู่วาร์ปกลับไป รอดไปได้ผม อิลูชันล่างฟอร์มมาเต็มไปหมดครับวันนี้เซฟเฟอร์ครับกับท่านขาวถอยครับเล่นสงครามประสาทนะ ให้นาการและโดโต้ด้านล่างไปครับผม เอาเดกอนมาฉีดมา เฮกเปิดไปครับ ง้างมาไงต่อครับจัดการนั่นเรดคิงครับผมเรดคิงตายเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับแล้วไลออนโดนจับล็อกทีมคอยจับถึงไว้ผมจังหวะเพลินนี้ไล่กวาดแล้วครับเก็บมาอีกครับผม เวทพัวตอนนี้ก็มี buyback ครับผมแต่ก็ใช้ล่างอิลูชันผมลุยกันต่อได้ด้านตัวของฝั่งอันเดอร์ลอร์ผมติดอยู่ในกลางผมฟิงเกอร์ฉีดไปครับผมอันเดอร์ลอร์ซื้อเกิดมาแล้วดาร์กลิฟตามมาต่อหรือเปล่าไอ้แบล็คโคจับรวบตึงขึงกันไปผมบีมาสเตอร์ตายไม่มีบายครับ ด้านตัวของเรดคิงครับยังไงตอนนี้ขึ้นมาใหม่ครับผม ด้านนั้นเอจีสมิมอทออีกสิบสามวิครับผมตายเกิดได้ผมนากาเปิดหลับไว้ก่อนครับใจเย็นๆไอเสือว่ายังไง ว่ายังไงครับพีดอมเลยครับล็อกขากันไปแอโร่ทามิ่งใส่ด้านฟ้าครับปักจะรอดหรือเปล่าพยายามโพเทคปักแบบเต็มที่สตันจะลงต่อปักโดนเชนซีมาแบบไม่หยุดครับไม่ได้เดินแล้วก็ตายไปส่วนทางฝั่งนี้ก็เป็นผู้ก็ตายแจ็คกี้ครับโดนหวดหวดแบบไม่หยุดแจ็คกี้โดนสับแน่ๆหมดแจ็คกี้ตายซึ่งเกิดได้หมดทางด้านของฝั่งเซฟเฟอร์ว่างั้นเซฟเฟอร์ไม่รอดผมโดนมูลค่าไปครับแล้วก็น่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าว่าไม่มีเครื่องบ้านครับแอโร่ผ่านไปมาสล็อตโดนเข้าเตะบอลซื้อเกิดมากับนากาแล้วก็ด้านโอของฝั่งมิลาน่ายังไงนี่ จี จี คอเรียบร้อยผมจบเกมไปในช็อตเดียวฮะ ทีมฟานาติกชนะครับผม ใช้ทางด้านเอจิสครับคุ้มค่ากันเลยทีเดียวครับฟานาติกฮะ กระหน่ำแทงเข้าไปแล้วก็ชนะไปครับในแมตช์นี้สองศูนย์ครับไม่มีเกมสามครับ เป็นทางฝั่งปักครับผมฆ่าไปสิบเอ็ด kill ครับตายสี่เนี่ย วันนี้มูนี่เล่นได้ดีครับผมอาจจะโดน pick off บ้างในบางจังหวะนะฮะแต่ก็เป็นคนที่ make play ได้ค่อนข้างดีครับ ฝั่งนั้นเรดคิงครับผมก็ฟาร์มมาค่อนข้างเร็วครับเรดคิงนะพยายามหนีครับแล้วก็ทิ้งห่างนาการไปฮะ นากาก็ไล่ตามนะครับแต่นากาเป็นตัวที่ต้องกลับมา ใน phase ช่วงนาทีที่